สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีครับ
ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับพ่อจ้าค่ะ พี่น้องมาดิ
ครับ
มากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
ตำบักหุ่งครับโอ้ยคักคักครับจังมัน
ตำบัก ตำบักหุ่งกับอันแคบหมูค่ะ
แซ่บ แคบหมูบ่
แคบหมูมีอันข้าวปุ้น
ครับ
ผักก็มีผักขาอัน ผักบุ้งค่ะพี่น้องมา
ผักกับมีแต่ผักคักคักครับ
ถั่วพู เอาเอา
กับตำบักหุ่ง
พ่อ
จังมัน
กินเลย
แซ่บครับ
จัดเลย ให้พ่อลงก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ
<laughs> โอ้แซ่บมาเด้อครับเด้อเนี่ยตำบักหุ่งกลางเว้นนี่แซ่บแท้ๆเด้อครับ โอ้ยยังมันคัก
เบิ่งซิมน้ำก่อน
โอ้ยน้ำก็แซ่บอยู่ดอกนัวดีแล้ว
ผักขาก็มีผักบุ้งก็มาค่ะ อืม มะเขือเทศค่ะพี่น้อง อืม
กินตำบักหุ่งยามเที่ยงโอ้ยยังแม่นแซ่บเด้อครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นอยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็
อืมสวยสวยห้อง
กินม่วนกินนั่นเด้อครับเด้อเป็นแต่แซ่บเด้อครับ
สวยห้องเด้อพ่อ เอาโลด
โอ้สงกรานต์ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยด้วยดีเนาะครับเนาะ โอ้ยังไงก็ให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเด้อครับเด้อ ก <coughs> ลับไปทำการทำงานยังไงก็กิจการแนวไหนก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีครับ คิดจริงใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนครับ
อือ
ลมแห้ง โอ้มันนี่ลมแห้งอยู่ครับแต่ว่า แดด
อืม อืม สมกาดค่ะ
โอ้ยมันก็แซ่บแล้วเข้ากันกับตำบักหุ่ง
เอาบ่ฮะ เอาอันข้าวปุ้นให้
กระปุ่นบ่
ส่วนตัวสิกินง่ายผู้แขวบ่ดีเนาะ อืม เอา อืมซ่อมก็มี ลองมะเขือเทศค่ะ อืม มะเขือเทศนี่แซ่บๆค่ะพี่น้อง
แซ่บครับมัน <coughs> ก็เจอตั้งแต่เก่าเฮา
อืมซ่อนอยู่นี่พ่อซ่อน
แล้วจะซ่อมตัก โอ้ยแซ่บครับ
อากาศมันร้อนค่ะพี่น้อง
อากาศ แม่นอยู่มันฝนบ่ตกจักเถื่อปีนี้
สองอันสองมื้อสมบ่ได้พาพ่อมากินน้ำก็เลย มันร้อนค่ะก็เลยไปเปิดแอร์เพิ่นนอนร้อนคักหลาย
มันก็ผิดปกติอยู่ครับปีนี้ฝนบ่ตกจักเถื่อ
อืมมันเป็นหยังดอก <laughs>
อืมก็ยามันต้นตาม มันของ ธรรมชาติมันก็ แต่มันสิเป็นแล้วตัวนี้ ธรรมดา พ่อใหญ่ก็ ช่วงนี้หน้าสงกรานต์นี่พ่อใหญ่ตกกานี่ยาวแหละครับแต่ปีนี้บ่มีครับฟ้าฝนบ่มีเลยโอ้ยว่าบ่ว่าอยู่ไส มาทางเหนือก็คือกัน คันว่าเรื่องเฮ็ดได้เฮ็ดหน้าพ่อใหญ่กะ เว้ยคัน สงกรานต์นี่ ได้กล้ายาวแล้วนะ ปีนี้บ่มีครับ <laughs> ฮอดเดือนหกมานี่ดำเนี่ยเด้พ่อใหญ่ ดำให้ดำหน้าแล้ว มือเดียวหรือสองมือ ก็แล้วไปนะครับปีนี้โอ้ยมาแห้งมาแรงเห็นเนาะ โอ้ยตำบักหุ่งจังมันแซ่บคักครับ
นัวค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ในกิจการงานแนวใดก็ให้เจริญเด้อครับเด้อ
อืม ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็แฮ่งมีความสุขดีล่ะค่ะ
ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นมีความสุข อยู่ละละ กะ บ่ถึงว่าบ่ได้มากะ เพราะไงก็เป็น กำลังใจซอยอยู่ม่วนอยู่ซื่น แม่นแนวใดกะให้เจริญรุ่งเรือง คิดเงินก็ให้เป็นเงินคิดทองให้เป็นทองเด้อพี่น้องเอ้ย
ผักขาอัน ไร่น้ำค่ะพี่น้อง
แม่นอยู่
แซ่บอยู่
โอ้อันนี้ก็ดีอยู่เด้อ
เอาช้อนเอาพอ
เขือพ่วงบ่
อืม สดมะกอกซะบ่
อืมสดกินได้มันแล้ว
อือ อืม
แซ่บอยู่ได้พอมักแนวนี้
นัวแต่บ่ได้เอาเปลือกมันใส่
เปลือกมันยังหยาบยังน้อยแล้ว อยู่ในแกนมันเป็นมันมีนวลมะกอกล่ะแซ่บ ครับเว้ย มูแซ่บครับ น้ำ เป็นแห้งแซ่บนัวคัก
อืมสวัสดีเด้ออย่าสมัครเด้อพ่อ
<coughs> สมัคร บ่สมัครแล้ว ค่อยๆสดนี่แหละเนาะ
อืมสมัครน้ำตำนี่คักแท้เด้ แซ่บปะค่ะ
ก็แซ่บอีหลีเด้อตำบักหุ่งก็คือคักแท้
ตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะค่ะพ่อ แซ่บเนาะ เผ็ดบ่พอ
เผ็ดพอดี
พอเพิ่นยังกินเผ็ด เก่งกว่าส้มอีกค่ะ
เนี่ยเหมือนเหี่ยว
อืมเป็นหยัง อืม
ไม่แซ่บเนาะโอ้ยยังไม่คัก
บ่แซ่บ บ่แซ่บก็ว่าบ่เป็นค่ะเบิด
<laughs> เปิดครับโอ้ยยังไม่แซ่บ ตำบักหุ่งยามเที่ยงคัก
พ่อก็ซดได้แต่น้ำล่ะค่ะ ยำบ่ค่อยดีปานใด
ครับฟัน บ่ค่อยดีปานใดครับ
มื้อนี้ส้มกับพามากินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แกมกับข้าวปุ้นกับแคบหมูผัก สดๆเต็มถาดค่ะแซ่บคักค่ะ
แซ่บเต็มถาดแซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บนัวค่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจส่งคลิปต่อๆไปค่ะสมศักดิ์กับพ่อจ๋าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ